Chapter 11 Animals บทที่ 11 เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ บทที่ 11 เรื่องสัตว์ ในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่างๆ เช่น สัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม สัตว์ทะเล สัตว์เลี้ยง และอื่นๆ อีกทั้งนักเรียนจะสามารถอ่านออกเสียงคำ สะกดคำ อ่านกลุ่มคำประโยคและบทพูดที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ อย่างง่ายๆ ได้ถูกต้องตามหลักการอ่าน และสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ แบบง่ายๆ ได้อย่างถูกต้อง ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย รวมถึงมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน การใช้ภาษาต่างประเทศ และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันดีกว่าค่ะ อย่างแรก farm animals farm animals สัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม ส่วนใหญ่สัตว์ที่อยู่ในฟาร์มเราจะเห็นเป็นแบบไหนกันบ้างคะ ไปดูกันค่ะ Goat goat แพะ Lamb lamb แกะ Cow cow วัว Chicken chicken ไก่ Horse horse ม้า ต่อไปค่ะ Pets pets สัตว์เลี้ยง Dog dog สุนัข Cat cat แมว Hamster hamster หนูแฮมสเตอร์ Turtle turtle เต่า Fish fish ปลา Sea animals สัตว์ทะเล Jellyfish, jellyfish แมงกระพรุน Shark, shark ฉลามหรือปลาฉลาม Whale, whale วาฬหรือปลาวาฬ Starfish, starfish ปลาดาว Seahorse, seahorse ม้าน้ำ Wild animals สัตว์ป่า Lion, lion สิงโต Tiger, tiger เสือ Elephant, elephant ช้าง Panda, panda หมีแพนด้า Bear, bear หมี Do you like animals? Do you like animals? คุณชอบสัตว์กันไหมคะ มาดูกันที่คำถามนะคะ Do you like bears? Do you like bears? คุณชอบหมีไหมคะ ถ้านักเรียนชอบตอบได้เลยค่ะว่า Yes, I do. Yes, I do. ใช่ ฉันชอบหมี แต่ถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนไม่ชอบหมีนะคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยค่ะว่า No, I don't. No, I don't. ฉันไม่ชอบหมี แค่นี้เองค่ะ มาดูคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ Do you like cats? Do you like cats? คุณชอบแมวไหมคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนชอบแมว นักเรียนก็ตอบไปได้เลยค่ะว่า Yes, I do. Yes, I do. ใช่ ฉันชอบแมว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนไม่ชอบแมว นักเรียนก็ตอบได้เลยค่ะว่า No, I don't. No, I don't. ฉันไม่ชอบแมว แหม หน้าตาน่ารักขนาดเนี้ย จะไม่ชอบลงเหรอคะ คำถามข้อต่อไปค่ะ Do you like dogs? Do you like dogs? คุณชอบหมาไหมคะ หรือคุณชอบสุนัขไหมคะ ถ้าเกิดว่าชอบ นักเรียนก็ตอบได้เลยค่ะว่า Yes, I do. Yes, I do. แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ชอบ นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะว่า No, I don't. No, I don't. ฉันไม่ชอบสุนัข ฉันไม่ชอบหมา นักเรียนไปเจอน้องหมาที่ไหนหรือสุนัขที่ไหน อย่ารังแกเขานะคะ เพราะว่าเขาตัวเล็กนิดเดียว คำถามรูปแบบต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องหาคำตอบหรือหาชนิดของสัตว์ชื่อของสัตว์มาใส่ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ คำถาม What animal do you like? What animal do you like? คุณชอบสัตว์อะไรคะ คำตอบ I like pandas. I like pandas. ฉันชอบแพนด้า มาทบทวนกันดีกว่าค่ะ คำถาม What animal do you like? What animal do you like? คุณชอบสัตว์อะไรคะ Animal แปลว่าสัตว์ Like แปลว่าชอบ เพราะฉะนั้นรวมกัน What animal do you like? คุณชอบสัตว์อะไรคะ คำตอบ I like. I like ช่องว่างตรงนี้ นักเรียนสามารถหาสัตว์มาใส่ได้เลยนะคะ ว่านักเรียนชอบสัตว์อะไรค่ะ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ เรื่องภาษาเป็นเรื่องของการฝึกฝน นักเรียนอย่าลืมฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้เยอะๆนะคะ และนักเรียนจะยิ่งเก่งขึ้นไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ